ใน วันปีใหม่ไทยของเรานะครับ ทั้งผู้ใช้แรงงาน ชาวต่างด้าว และก็ผู้ใช้แรงงานชาวไทย พวกเราก็คงจะ เดินทางกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว เพื่อฉลองวันปีใหม่ไทย ก็จริงๆตัวผมเองนะครับ ก็ ยินดีกับเพื่อนๆผู้ใช้แรงงานนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็ขอให้พวกท่านเนี่ยเดินทางไป และเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย นะครับ ทุกๆท่าน
เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมขอส่งความปรารถนาดีและความห่วงใยมายังข้าราชการ เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงาน รวมทั้งอาสาสมัครแรงงาน และบัณฑิตแรงงาน และเครือข่ายแรงงานทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ รวมทั้งบารมีของคุณพ่อคุณแม่จงอำนวยพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่ปรารถนาโดยทั่วกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุด นอกจากวันที่ สิบสาม เมษายน จะเป็นวันสงกรานต์แล้ว ยังเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ผมจึงขอฝากให้ทุกท่านได้ไป รดน้ำดำหัวและขอพรผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพรักเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตต่อไป สำหรับท่านที่เดินทางกลับภูมิลำเนา ขอให้เดินทางกลับโดย สวัสดิภาพครับ